อยากบอกคล็อปว่าขอบคุณมากที่ทำให้อย่างน้อยผมก็หนึ่งในแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ที่มีความสุขตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลยครับ
คุณเป็นต้นแบบ คุณเป็นเป็นมากกว่าแค่ผู้จัดการทีมอะครับผมขอบคุณจริงๆนะเก้าปีที่ผ่านมามันมันสุดยอดมาก
ขอบคุณคล็อปที่เข้ามาปลุกทีมทีมนี้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกรอบหนึ่งขอให้คล็อปโชคดีกับการพักงานนี้ ขอให้คล็อปมีความสุขกับชีวิต ขอบคุณสำหรับ เก้า ปีที่ผ่านมา ขอบคุณมากๆครับ
สิ่งที่ Jurgen Klopp ทำให้เราทุกๆวันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับ ในการมารวมตัวกันเพื่อขอบคุณผู้ชายธรรมดาที่แสนพิเศษคนนี้ครับ
แล้วผมเชื่อมั่นสิ่งที่อยากจะบอกกับ Jurgen Klopp ก็คือว่าเขาให้ความหวังกับผม
ได้โขกเลยครับโมยิง
And don't be afraid of the dark.